เอามาทางนี้ทางนี้ นี่เป็น ที่ นางสุชาดา นี่นางสุชาดาเนี่ยครับ อันนี้เป็น พระโพธิสัตว์
อืม
พระโพธิสัตว์
อ๋อที่ถวายข้าว
ถวายข้าวมัทุปายาตถวายข้าวมัทุปายาต นี่นางสุชาดานี่เป็นพระโพธิสัตว์ หลังจากที่ <coughs> นี่เป็นต้นอะชะปาลนิโครธ หรือต้นไทรนั่นเอง อินเดียภาษาบาลีเขาเรียกว่าอะชะปาลนิโครธ หลังจากที่นางสุชาดาได้มาขอ พรสองประการที่ตรงนี้ครับ ก็จึงทำให้เมื่อนางสมปรารถนาแล้วจึงได้มา ถวายหรือว่ามาบวงสรวงเทวดา ทีนี้นี่ พระโพธิสัตว์ ตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ครับยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็จึงทำให้ พระองค์ก็เลยได้ <coughs> นางก็มาถวาย พอถวายก็ ขอถวายบวงสรวงเทวดาแต่พระองค์ก็บอกว่า เป็นมนุษย์ธรรมดายังไม่ได้ตรัสรู้ครับ ก็บอกว่าขอถวาย จากนั้นเมื่อถวายพระองค์ก็ได้ เสวยข้าวมัทุปายาต49 ก้อน49 ก้อน ถวาย ได้เสวยเสร็จแล้วก็ พระองค์ก็ได้ เอาถาดไปลอย ที่ท่าน้ำโน้นนะครับเดี๋ยวที่อาตมาชี้ให้ดูนั่นแหละ เสร็จแล้วเมื่อ พระองค์ได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะครับก็จึงได้ เสวยมุตที่ต้นอะชะปาลนิที่ต้นโพ สัปดาห์ที่หนึ่งครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง แล้วก็ สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเขาก็อยากถ่ายไม่เป็นไรหรอกอาจารย์จะมาไม่ได้นั่นหรอก แล้วก็หลังจากที่ พระองค์นั้นได้เสวยมุตสัปดาห์ที่ หนึ่งที่ต้นโพสัปดาห์ที่สองอนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามที่รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ที่คณะเจดีย์สัปดาห์ที่ห้าก็มาตรงนี้ครับ
พุทธเจ้ามาตรงนี้
นั่งตรงนี้เลยครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตดูนะครับถ้าบ้านใด หันพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันออก บ้านนั้นจะเจริญ รุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดได้เลยครับ พระองค์นั้นมาเสวยมุตที่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นเราจะเห็นต้นไทรเนี่ย ต้นอะชะปาลนิโครธเนี่ย นั่งทั้งวันก็ไม่ถูกแดด ถูกแดดมันต้นใหญ่มันต้นใหญ่ แล้วก็ น่าจะเป็นอันนี้เป็นน่าจะเป็นลูกเป็นหลานนะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ใช่เป็นต้นเก่าแต่ว่าต้นไทรเนี่ยต้นไทรก็ดีต้นโพก็ดีอินเดียเขาไม่ทำลายครับถือว่าเป็นที่เทพเจ้าฉะนั้นเวลาเขา เป็นสาวเป็นอะไรมาเขาจะมาขอนะครับ นี่เราเห็นได้ไหมนะได้สีแดงครับ นั่นนะครับ ได้สีแดงที่ผูกนะครับนั้นเขาขอมาขอเราได้ มีคนหนึ่งอาตมาพามาขอผู้ชายครับจะมีแต่ลูกผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวเล็กเนี่ยอยากได้ผู้ชายอาตมาก็บอกว่าเอาได้มาขอแล้วก็ ให้เอานม แล้วก็อย่าไปเอาส้มครับ เพราะว่าส้มเนี่ยมันจะได้ผู้ชายแบบ เปรี้ยวๆอ่ะ <laughs> จะเปรี้ยวๆก็เลยเอานมครับนางสุชาดาก็เอานมครับข้าวมาทุพยาธิเอานมมาเรามาอธิษฐานครับ จากนั้นก็แกก็ได้จริงนะแปลกมากเลยนะ ที่ตรงนี้ครับอธิษฐานคนอินเดียเขาก็ชอบครับชอบมาอธิษฐานมาเลย อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสถานที่ นางสุชาดามาขอบุตร ขอสามีที่มีตระกูลเสมอกันแล้วก็ได้สมปรารถนาที่ตรงนี้ครับฉะนั้นที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่สมปรารถนาเป็นสถานที่ที่สำคัญแล้วก็เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสวยมุตเสวยความสุขในสถานที่ตรงนี้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นเรามาแล้วนะจะได้พาบูชาสักการะ สถานที่สำคัญแห่งนี้ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา สถานที่ เสวยมุต ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังฆังนามามิอ้าวทีนี้ใครจะอธิษฐาน ขอยังไงก็ตามแต่ท่านจะสะดวกจะขอพร Happy New Year แล้วท่านจะ Good luck for you.